อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ คลิปนี้เป็นคลิปสอนการทำเว็บไซต์แจ้งผลการเรียนอิสลามศึกษาออนไลน์ ในส่วนของการแก้ไขออกแบบตกแต่งหน้าเว็บไซต์สำหรับวิธีการก็คือให้เราเข้าไปใน Google Drive เหมือนเดิม ตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราไปที่แชร์กับฉันทีนี้ก็ไปที่โฟลเดอร์โรงเรียนของเราตรงนี้ อันนี้เป็นโรงเรียนหนึ่ง แต่ถ้าของเราก็เป็นโรงเรียนชื่อโรงเรียนของเราเลย คลิกเข้าไป แล้วก็พอมาหน้านี้ ให้เราเลือกที่โฟลเดอร์ผลการเรียน ตรงนี้ แล้วก็เราก็จะไปเจอโฟลเดอร์เอ่อไฟล์หนึ่งที่มีชื่อว่า web นะไฟล์เว็บตรงนี้ ให้เรากดเข้าไป ไฟล์นี้เนี่ยมีไว้สำหรับแก้ไขหน้าเว็บ ไฟล์นี้จะประกอบไปด้วยส่วน title ส่วนหัว ส่วนรับข้อมูล ส่วนตารางแสดงผล ส่วนหาง แล้วก็ส่วน ส่วนแจ้งเตือน ไฟล์ตรงนี้ถ้าเราแก้ไขแล้วมันจะไปปรากฏตรงไหนก็คือมันจะไปปรากฏที่หน้าเว็บไซต์ของเรา ให้เราเปิดตรงนี้ก่อน เพื่อจะเปิดหน้าเว็บไซต์ให้เราไปที่โรงเรียนหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้มันจะมีลิงก์อ่าเนี่ยตรงเนี้ย ให้เราคลิกตรงนี้ อันไหนก็ได้อ่าลิงก์เต็มก็ได้ ลิงก์สั้นก็ได้ เอาเอาอันไหนก็ได้ให้เราคลิกมาอันหนึ่งคลิกเสร็จ <coughs> เพื่อความสะดวกในการใช้งานให้เราให้เราเอ่อ save ตรงนี้ save bookmark ตรงนี้อ่า add ตรงนี้ add bookmark แล้วก็มันก็จะมาอยู่ในนี้ เวลาเราจะเปิดเราก็ไม่ต้องไปไปย้อนเปิดไฟล์เปิดโฟลเดอร์อะไรใหม่ให้เรากดตรงนี้มันก็จะพาเราไปหน้านั้นเลย อันนี้คือหน้าที่เราเปิดเมื่อกี้ เนี่ย หน้าเว็บไซต์ของเราที่เราจะแก้ไข ตรงนี้ถ้าเราแก้ตรงนี้มันก็จะ อ่า มันก็จะกลายเป็นตรงนี้ ส่วนแถวที่หนึ่งเป็น title title ที่ในช่องสีสีเหลือง เขียนว่าแจ้งผลการเรียนอิสลามศึกษาออนไลน์ ตรงนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้ แล้วมันจะไปปรากฏตรงไหน ก็คือมันจะไปปรากฏบนนี้ เนี่ยแจ้งผลการเรียนอิสลามศึกษาออนไลน์ ถ้าเราแก้ไขเป็นข้อความอื่นสมมติ สมมติว่าแก้ไขเป็นโรงเรียนหนึ่งอ่าเสร็จ ลองเราไปอ่าเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ในส่วนที่สองก็คือส่วนหัว ส่วนหัวที่เป็นสีเขียวนี้มันก็คือในส่วนของหัวตรงนี้ ในเว็บไซต์ของเราตรงนี้ ส่วนหัวแล้วก็โลโก้ ส่วนหัวนี้สมมติว่าเราเอ่อมันเขียนไว้ว่าระบบประกาศผลการเรียนออนไลน์ แต่เราจะเปลี่ยนประโยคตรงนี้เป็นระบบแจ้งผล อ่าเราไม่เอาประกาศ เราจะใช้คำว่าแจ้งผล ให้เราพิมพ์คำว่าแจ้งผล อ่า ตรงนี้ผลการเรียนอิสลามศึกษาโรงเรียนหนึ่ง เราเปลี่ยนเป็น อ่า โรงเรียน โรงเรียนของเรา นะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นโรงเรียนสมมุติ แล้วก็ตรงนี้ อ่า Pengumuman Penilaian Pengajian Islam Sekolah Sekolah satu อ่า ตรงนี้แต่ว่าแอดมินจะจะไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนภาษา อ่า แล้วก็มาในส่วนของตรงนี้ชื่อไฟล์โลโก้ ความสูงของอชื่อไฟล์ภาพตรงนี้เป็น เป็นไฟล์ภาพโลโก้ เราต้องใส่ชื่อไฟล์โลโก้ตรงนี้ไว้ แล้วก็ความสูงกำหนดความสูงของของโลโก้ของเรา แล้วก็ความกว้างของโลโก้ ชื่อไฟล์ภาพตรงนี้เราจะเอามาจากไหน ก็คือเราเอามาจากภาพโลโก้ที่จะอันเนี้ยของเราที่มันอยู่ในผลการเรียนตรงนี้ อันเนี้ยโลโก้ นี่โลโก้ตรงนี้ แล้วก็โลโก้นี้ ชื่อนี้กับตรงนี้มันจะต้องเหมือนกัน ถ้าไม่เหมือนกันมันจะไม่ปรากฏ มันจะมันจะไม่ไปไม่ไม่ไปแสดงในในหน้าเว็บตรงนี้นี่สมมติว่าชื่อตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นชื่ออื่น เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น เอส พี ที เอส พี ที ตกลง ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปเป็น เอส พี ที เหมือนกัน เปลี่ยนชื่อ ไม่ได้ลบ เอส พี ที ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาโลโก้นี้เราจะเอาโลโก้อื่น ให้เรามาหน้านี้ แล้วก็คลิกขวา อัปโหลดไฟล์ ตรงนี้ อ่า สมมติว่าจะเอารูปนี้ รูปเจกู แล้วก็ Open อัปโหลดเข้ามา อ่า ทุกครั้งที่เราอัปโหลด ไม่ว่าจะเป็นอัปโหลดไฟล์ชีตแบบนี้ หรือว่าอัปโหลดไฟล์รูปภาพแบบนี้ เราจะต้องทำการแชร์ทุกครั้ง ไม่งั้น ถ้าเราไม่ทำการแชร์ คนทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นได้ ให้เราแชร์ก่อน แชร์ให้ทุกคน เนี่ย แชร์แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยน แล้วก็ทุกคนเลือกตรงนี้ ทุกคนที่มีลิงก์ แล้วก็เสร็จสิ้น อ่ะ ทีนี้เราจะเอารูปนี้ เราไม่เอารูปนี้ ถ้าเราเอารูปนี้เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อตรงเนี้ย จิกู ให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้เป็น ต้องพิมพ์ให้เหมือนนะ จิกู ตัวเล็กตัวใหญ่อะไรต้องให้เหมือน อ่ะ พอเหมือน พอเสร็จแล้วเราก็ลองมาอ่ะ มันจะขึ้นรูปเจกูให้เรา เจกูก็จะผอมหน่อยตรงนี้ จะเรียวๆหน่อย เราก็ปรับได้ เราไปปรับความ ความกว้างของเจกูหน่อย เพิ่มเป็น สองร้อย อ่ะ ลองดูอ่ะ เจกูก็จะอ้วนขึ้นมา ทีนี้ อันนี้คือส่วนหัวต่อมาก็เป็นส่วนรับข้อมูล ส่วนรับข้อมูลนี่คือตรงไหน คือตรงนี้ที่เป็นสีเหลืองๆ ถ้าตรงนี้เป็นสีเหลือง ตรงนี้ก็เป็นสีเหลือง เราสามารถแก้ไขได้ แก้ไขสมมุติว่าเรา เราจะไม่เอาคำว่าตาหนกับ บี เดี๋ยวเราจะใช้คำว่าเลือก แล้วก็เป็นเลือกที่เป็นสีขาวๆนี่ก็คือที่เป็นช่องที่เราจะต้องที่เราจะให้นักเรียนกรอกเนี่ย ตรงเนี้ยที่สีขาวๆตรงนี้นี่นี้ สมมติว่า pangkal เทอมนี่เราก็จะเอาออกให้มันเป็นเลือกเหมือนกัน แล้วก็เลขประจำตัวห้าหลักเราจะไม่ใส่ เราจะให้มันว่างๆไว้ เราก็ลบออก เราก็ลบออก แล้วเราลองไปดู อ่าไหมมันก็จะมาเป็นเลือก เลือก แล้วก็อันนี้ก็ว่างๆอ่าต่อมาเปลี่ยนสี การเปลี่ยนสีพื้นหลัง ตรงไหนบ้างที่สามารถเปลี่ยนสีให้เราดูกรอบสีเหลืองๆเนี่ย อ่านี่กรอบตรงนี้เป็นเนี่ยมีกรอบสี ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีพื้นหลังก็ให้เราดูกรอบสี สีเหลืองตรงนี้ แสดงว่าในโซนสีเขียวเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ ตรงนี้ก็มีสีกรอบสีเหลืองแสดงว่าโซนสีเขียวอ่อนเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ ตรงนี้ก็มีกรอบสีเหลืองแสดงว่า สีส้มอ่อนนี่ก็สามารถเปลี่ยนได้ ตรงนี้ก็มีอ่านี่มีสีเหลือง มีสีฟ้า ตรงนี้ก็มีสองช่องก็เป็นสีส้มอ่อน สีฟ้าอ่อน แล้วก็สีฟ้าตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ อ่า เนี่ย กี่ช่องหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าแปดช่องที่สามารถเปลี่ยนได้ สมมติว่าเราไม่เอาตรงเนี้ย เราไม่เอาสีสีเขียว เราจะเอาเป็นสี สีน้ำเงิน สมมติว่าสีโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนเป็นสีน้ำเงิน แล้วเราก็คลิกตรงนี้ เนี่ยที่เป็นสีตรงนี้ ให้เราคลุมดำก่อน คลุมดำไป แล้วก็คลิกตรงนี้ ก็เลือกสีเอาสีน้ำเงิน อ่า แล้วก็ลองไปดูว่ามันเปลี่ยนไหม อืมเห็นไหมมันก็เป็นสีน้ำเงิน อ่าสีบลูมาแล้ว โอเค แล้วก็กลับไปใหม่ สมมติว่าไม่เอาสีน้ำเงิน จะเอาสีเขียวเหมือนเดิม ดูแล้วมัน แสบตาจะเอาสีเขียวเหมือนเดิม เราก็ย้อนกลับไปใหม่ก็ได้ เนี่ยย้อนตรงนี้ อ่าก็มาใหม่ เราก็ไปดูใหม่ อ่ามันก็มาสีเขียวเหมือนเดิม ตรงนี้พวกสี พวกสีตัวอักษรสีข้อความเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าจะเปลี่ยนข้อสีข้อความก็คือเปลี่ยนที่ตรงนี้ที่เป็น A ตรงนี้ ให้เราคลุมตรงนี้ คลุมที่ตัวนี้ แล้วก็เราเลือกสี สมมติว่าตรงนี้เราจะเอาแบบสีแป๊ดๆสีแดง เดี๋ยวลองไปดูนะว่ามันเปลี่ยนไหม ระบบแจ้งผลการเรียนออนไลน์จะเป็นสีแดง อืมมาแล้วสีแดง ทีนี้ ย้อนกลับไปใหม่ไม่เอาสีแดงเอาสีขาวก็ย้อนปุ๊บเป็นสีขาวใหม่ ทีนี้หน้าต่อไปก็คือเป็นส่วนของตารางแสดงผล ส่วนตารางแสดงผลนี้จะเป็นส่วนของที่มันโชว์ เกรดนักเรียนก็คือส่วนที่หลังจากที่เราเข้ารหัสไป สมมติว่าเราจะเข้าปีหกสี่ภาคเรียนที่หนึ่ง รหัสหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามอันนี้คือเป็นรหัสที่มันมีอยู่ในข้อมูลแล้วนะ ที่แอดมินใส่ได้เพราะว่าแอดมินจำ เรากดเข้าไป อ่านี่มันมาแล้วเนี่ยหน้านี้ ตรงนี้สีเหลือง ตัวอักษรจะจะมีสีนี้ก็คือสีสีน้ำเงินตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ก็เป็นสีน้ำเงินโซนสีเหลือง แล้วก็สีฟ้า ตัวอักษรจะมีสีดำมีสีนี้คือสีดำอันนี้ สีดำแล้วก็ตรงนี้สีส้มอ่อนกับสีฟ้าอ่อน ยังไงสีส้มอ่อนสีฟ้าอ่อน แล้วก็มาตรงนี้ก็เป็นสีฟ้า สีฟ้า แล้วก็ตัวอักษรจะมีสีนี้สีอะไรสีเขียวนี่ไงสีเขียวเราเปลี่ยนสีได้นะสีเปลี่ยนสีเหมือนเมื่อกี้เลย คลุมดำนะคลุมดำ แล้วก็ แล้วก็เทสี สมมติว่าเราชอบสีชมพู แล้วก็ใส่สีชมพู มันก็จะมาเป็นสีชมพูให้เรา ลองใส่รหัสใหม่ ปีสี่ห้า เทอมหนึ่งรหัสหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อ่ามามาแล้วสีแดง แล้วก็ต่อมา วันเวลาดูเกรดล่าสุด วันเวลาแก้ไขข้อมูลล่าสุด มันจะอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ข้างใต้อันเนี้ย ข้างใต้อันนี้ นี่ ข้างใต้อันนี้ นี่ วันเวลาเปิดดูเกรดล่าสุด Tarikh dan masa terkini อ่าเห็นไหม tarikh มันจะมีจุดอยู่ข้างหน้าตรงนี้ แสดงว่าให้เราไปแก้ไขข้างในตรงนี้ แก้ไขให้ตั้งจุดให้มันอยู่ข้างหน้า ถ้าเป็นภาษามาลายูเนี่ยให้จุดมันอยู่ข้างหน้าข้อความนะ เวลาแสดงมันจะไปแสดงสลับฝั่งกันแต่ถ้าภาษาไทยก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าภาษามาลายูให้มันอยู่ข้างหน้า แล้วก็วรรควรรคหนึ่งแล้วก็ใส่ ก็ลองไปดูว่ามันจะเปลี่ยนไหมตรงนี้ต้องเลือกแล้ว ต้องหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมาแล้ว อ่านะมันก็จะมาอยู่ข้างหลังไอ้ส่วนนาฬิกาตรงนี้เปลี่ยนไม่ได้ แต่ว่าคำว่าวันและวันเวลาเปิดดูเกรดล่าสุดตรงนี้เปลี่ยนได้ ที่มันมีตรงนี้คือเปลี่ยนได้ Tarikh dan masa terkini ก็เปลี่ยนได้ เส้นหนา เส้นหนาคือเส้นกรอบตรงนี้ เส้นกรอบนี้เนี่ยเส้นกรอบรอบตารางคะแนนเนี่ย เรากำหนดให้มันเป็นสองมันก็หนาสองถ้าเราจะให้มันหนากว่านี้อีกเราก็ใส่ไปสี่สามสี่อะไรก็ว่าไปอ่าทีนี้ส่วนหางอยู่ตรงไหนส่วนหาง ส่วนหางก็อยู่ถัดจากวันเวลานี้ลงไปคือส่วนนี้นี่ติดต่อฝ่ายวิชาการอิสลามศึกษา hubungi bahagian guru bahagian pelajari อันเนี้ย jika ada masalah sila hubungi guru mata pelajaran terlebih dahulu หานักเรียนพวกนี้ข้อความตรงนี้เราเราแก้ได้นะ จะเปลี่ยนเป็นประโยคอื่นก็ได้ ให้เรามาแก้ตรงนี้ข้างล่างนี้ส่วนตรงนี้จะเป็น ยู อาร์ แอล จะเป็นลิงก์ที่มันจะพาเราไปที่ มันจะพานักเรียนไปในช่องทางการติดต่อ เหมือนอันเนี้ย แอดมินใส่เป็น เอ่อ เป็น Facebook เอา ยู อาร์ แอล ของ Facebook มาใส่ พอนักเรียนมากดตรงเนี้ย พอนักเรียนมากดที่คำว่าติดต่อที่เป็นสีเขียวตรงเนี้ยมันมันจะขึ้นเป็นรูปมือ มันก็จะพาไป หน้าของ อ่ามันจะพาไปหน้าของ อ่าแชทของแอดมิน อ่าแต่ว่าพอเป็นของเราเราก็เปลี่ยน ยู อาร์ แอล ตรงนี้ให้เป็น ช่องทางการติดต่อของเราจะใส่อะไรก็ได้ตรงนี้ลิงก์ จะใส่เป็น Facebook หรือว่า Instagram หรือว่า ไลน์ อะไรก็ได้ลิงก์ของ ไลน์ อะไรก็ได้ เปลี่ยนตรงนี้ ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้พอนักเรียนของท่านเข้ามานักเรียนของท่านของท่านคลิกเข้าก็จะไปหาแอดมินเพราะว่าตรงนี้มันมี ยู อาร์ แอล ของแอดมินอยู่ ทีนี้ไปส่วนตรงนี้ส่วนแจ้งเตือนส่วนแจ้งเตือนคืออะไรส่วนแจ้งเตือนเนี่ยมันจะเด้งคำพวกนี้ขึ้นมา เมื่อเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้คือเมื่อนักเรียนใส่รหัสผิด กับ นักเรียนไม่เลือกปีไม่เลือกปีหรือไม่เลือกเทอมตรงนี้แก้ไขได้นะ อ่าแต่ว่าของแอดมินนี่จะเป็นแบบ อ่ากาปงกาปงหน่อยนะ bubuh nombor betul jangan bubuh hak orang lain อันนี้ gi pilih tahun dan panggal dulu นี่ก็ เป็นการสร้างบรรยากาศให้นักเรียนแบบ รู้สึก ขำๆแล้วก็ผ่อนคลายถ้าเราจะใส่แบบ คำที่มันดูแบบเป็นทางการก็ได้เช่นกรุณากรอกรหัสให้ถูกต้องอะไรแบบนี้ กรุณาเลือกปีการศึกษาและ อะไรนะภาค ภาคเรียนก่อน ก็ได้เหมือนกัน เปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็เราเซฟมันจะขึ้นตอนไหนจะขึ้นตอนนี้ ในส่วนตรงนี้มันจะขึ้นตอนไหนมันก็คือจะขึ้นตอนที่นักเรียนใส่รหัสผิด จะทำตัวอย่างให้ดูนะ รหัสผิดก็คือรหัสที่มันไม่ตรงกับ ที่เราใส่ข้อมูลในตารางไว้อ่ะ สมมติว่า เลือกปี แล้วก็เราใส่รหัสเป็นหนึ่งสอง สาม อ่ะหนึ่งเก้าห้าอะไรก็ว่า หนึ่งเก้าห้าหกอ่าหนึ่งสองเก้าห้าหกแล้วก็รหัสประจำตัวประชาชนแล้วก็ใส่มั่วๆเอาใส่ไป ให้ครบสิบสามหลัก หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ ใส่ตัวเลขให้ถูกต้อง กรุณาอย่าไปลองใส่ของเพื่อน bubuh nombor betul jangan bubuh orang orang lain คำตรงนี้มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ อ่าเนี่ยใส่เลขผิด เรากำหนดตรงนี้ มันก็จะขึ้นข้างบนนั้น สมมติว่านักเรียนใส่รหัสถูกแล้ว อันนี้รหัสที่ถูกนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามอันนี้เป็นรหัสที่ถูก แต่ว่านักเรียนเขาไม่เลือกเทอม เขาไม่ได้เลือกไว้ เข้ามาเขาไม่ได้เลือกแล้วก็เขาก็กดตรงนี้เลย อ่ะ มันก็จะเด้ง ไปเลือกปีกับเทอมก่อน Dipilih tahun dan panggal dulu อืม เสร็จแล้ว แล้วก็ตรงนี้ จริงๆแล้วที่สี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะมีคำว่าบิสมิลละห์แต่ว่าในแอดมินเนี่ย เนื่องจากเป็นเปิดในคอมของ Windows เก่าหน่อย มันก็เลยไม่ไม่ขึ้น แต่ถ้าเปิดในในมือถือแล้วก็เปิดคอมแบบรุ่นปกตินะ รุ่นทั่วทั่วไปเนี่ย มันก็จะขึ้นขึ้นปกติแล้วก็สวยด้วย ของแอดมินนี่แบบโบราณนิดนึง อ่า ทีนี้ก็ไม่มีแล้ว แล้วก็สำหรับเอ่ออีกอันนึงที่ลืมบอกไปเมื่อวานในคลิปของการแก้ไขตาราง เดี๋ยวจะมาบอกในคลิปนี้แล้วกัน ก็คือตรงนี้ตารางเนี่ย อ่า ให้เรากรอกตามนี้เลยนะ แล้วก็มีอันนึง อันนี้ถ้าคำนำหน้าก็คำนำหน้าใส่คำนำหน้านะไม่ต้อง แล้วก็ชื่อก็ใส่แต่ชื่ออย่าใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลรวมกัน เพราะว่ามันแยกไว้แล้ว ชื่อตรงนี้นามสกุลตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ อ่า สมมติว่าเป็นชื่อของครูใช่ไหม ชื่อของครูเนี่ยมันจะอยู่ในคอลัมน์เดียวกัน ทุกครั้งที่เราพิมพ์ชื่อเนี่ย ให้เราพิมพ์ความห่างระหว่าง ชื่อกับนามสกุล แค่สองวรรค นางคำนำหน้ากับชื่อให้ติดกัน แล้วก็ชื่อกับนามสกุลเนี่ย เคาะแค่สองครั้งเนี่ยหนึ่ง สอง แค่นี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะไปมีผลตรงนี้ ถ้าตรงนี้เคาะสอง ในตารางของข้อมูลครูตรงนี้ก็ต้องเคาะสองเท่าเท่ากัน หนึ่ง สอง อ่า ตรงนี้ให้เราระวัง ระวังว่าเอ่ออย่าให้มันแบบพิมพ์พิมพ์ผิดอ่ะ เหมือนกับว่าลอลิง เราก็ไปพิมพ์สอเสือในดานก็เป็นในดาสสระอู พิมพ์สระอูสองตัวซ้อนกันแบบเนี้ย ถ้าครูคนไหนมีชื่อที่มันไม่ตรงกับชื่อครูผู้สอน ตรงนี้ อ่า มันก็ระบบมันก็จะไม่สามารถหาชื่อเจอได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูให้ถูก ถ้า ถ้าจะ ถ้าจะให้ดีก็คือก๊อปมาเลย เนี่ยบางทีเว้นวรรคตรงนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยตรงนี้ชื่อกัฟนาแล้วก็เราเคาะเป็นหนึ่งข้างหลัง แต่ว่าชื่อตรงนี้เราไม่ได้เคาะ เนี่ย มันก็จะหาไม่เจอ มันจะหาชื่อครูกัฟนาไม่เจอ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังก็คือต้องเขียนให้ถูก ต้องเขียนให้เหมือนกัน เราต้องมาลบตรงนี้ เคาะหนึ่งมันลบออก แค่นี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าครูคนไหนมีข้อสงสัยก็สอบถามมาได้นะ คลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์